สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะมาทำเมนูอ่อมปลาดุกค่ะ อ่อมแบบบ้านๆ รสชาติหอมอร่อยนัว มื้อนี้ต้องหมดข้าวเป็นกระติบแน่นอนค่ะ เข้าไปจดวัตถุดิบ และขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ วัตถุดิบนะคะก็จะมีปลาดุก ผักชีลาว มะเขือเปราะ ตะไคร้ซอย พริกแห้ง พริกจินดาแดง กระเทียม เกลือ ใบมะกรูดฉีก ข้าวคั่ว ผงปรุงรส ผงชูรส น้ำมันสำหรับผัดนะคะ น้ำปลา แล้วก็น้ำปลาร้า นำพริกแห้ง พริกจินดาแดง ตะไคร้ซอย แล้วก็กระเทียมเอามาโขลกให้ละเอียด ใส่เกลือลงไปหน่อยนึง แม่ลุงก็จะเอาละเอียดประมาณนี้ค่ะ จากนี้ก็นำมะเขือเปราะมาหั่นเป็นชิ้นตามชอบนะคะ แล้วก็เอามาแช่ในน้ำเกลือนะคะ มะเขือเปราะจะได้ไม่ดำ ต่อไปก็เป็นผักชีลาวเอามาหั่นเตรียมไว้ เอาปลาดุกมาล้างใส่เกลือลงไปเยอะๆเลยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าเกลือให้ทั่วปลาดุก เกลือเนี่ยเขาจะล้างเมือกล้าง เลือดแล้วก็ ลดความคาวของปลาดุกได้ดีมากๆเลยค่ะ มาลงมือทำกันเลยนะคะ ใส่น้ำมันลงไป ตักเครื่องแกงเอาลงไปผัดให้หอม ใส่ปลาดุกลงไปค่ะ แล้วก็ผัดปลาดุกให้พอเนื้อตึงๆซะก่อน พอเนื้อปลาดุกเริ่มตึงนะคะ ก็ใส่น้ำล้างครกลงไปเลย ใส่น้ำลงไปพอท่วมเนื้อปลาดุกนะคะ อย่าใส่เยอะจนเกินไป เดี๋ยวจะกลายเป็นแกง แล้วก็ใส่มะเขือเปราะลงไปได้ตามชอบ แม่ลุงก็ใช้มะเขือเปราะเยอะหน่อยนะ เพราะว่าชอบทาน ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ เพื่อให้มะเขือเปราะสุก แล้วค่อยมาดูกันอีกทีค่ะ มาเปิดฝาดูนะคะ อ่า ตอนนี้มะเขือเปราะก็สุกดีแล้ว ปรุงรสชาติด้วยผงปรุงรส ผงชูรส น้ำปลาเล็กน้อยก่อนนะคะ แล้วก็น้ำปลาร้า คนทุกอย่างให้เข้ากันดีเลย ใส่ข้าวคั่วลงไปเพื่อให้อ่อมมีความเข้มข้นนะคะ แล้วก็มีความหอม ชิมรสชาติดูว่าชอบรสไหนปรับรสชาติได้ตามชอบ พอได้รสชาติตามที่ต้องการแล้วก็ใส่เป็นใบมะกรูดฉีกลงไป ผักชีลาวนี่ก็ใส่ได้เยอะๆเลยนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากันดี แค่นี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเมนูอ่อมปลาดุกหรือว่าแกงอ่อมปลาดุก ไปตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะสำหรับเมนูแกงอ่อมปลาดุกใส่ผักชีลาว หอมกลิ่นผักชีลาวมากๆ แล้วก็รสชาตินี่นัวหลายค่ะ อย่าลืมเอาไปทำตามกันได้นะคะ ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ